ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ช่วงฮาลาลจานอร่อยกับผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน มาพบกับคุณผู้ชมในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากฮัจญะดารา ขัตติยะอารี ประธานมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิม และที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี มาร่วมพูดคุยและทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลาม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตากรุณาปราณีเสมอ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ทุกๆท่านค่ะ
เดี๋ยวเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของมูลนิธินิดนึงค่ะว่ามูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมเนี่ยมีเบื้องหลังการทำงานยังไงบ้างอะ
ค่ะมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมได้เปิดมาเป็นเวลา 29 ปีแล้วนะคะ
อืม
วัตถุประสงค์ของมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิม เราจะช่วยเหลือการศึกษาให้เด็กกำพร้าผู้ยากไร้เด็กด้อยโอกาสนะคะให้ทุนตั้งแต่ชั้นประถมจนจบมหาวิทยาลัยเป็นทุนต่อเนื่องนะคะให้โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาค่ะและเราก็ได้ให้ทุนครูสอนศาสนาศีลธรรมอิสลาม
ค่ะ อืม อืม อืม
และได้ช่วยน้ำท่วมแผ่นดินไหวภัยพิบัติต่างๆแผ่นดินไหวนี่ก็คือจะเกิดที่ต่างประเทศ
อืม ต่าง
คือเราจะช่วยทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ
ๆค่ะ อืม ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะชวนคุณดารามาทำอาหารร่วมกันค่ะวันนี้เมนูที่เลือกทำเป็นเมนูอะไรคะ
วันนี้ทำแกงกะหรี่ไก่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกทำเมนูนี้นะคะมีความพิเศษยังไงบ้าง
เพราะว่าที่บ้านชอบทานกัน <laughs> ค่ะ
อา <chuckles> ค่ะก็เลยมาทำให้คุณผู้ชมได้ลองทำตามด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ เป็นสูตรกันมาตั้งแต่สมัยคุณแม่นะคะ
อืมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันค่ะเดี๋ยวดูที่วัตถุดิบกันก่อนค่ะมีอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ ก็จะมีไก่นะคะ ขิง ผงกะหรี่ ขมิ้น มีหัวหอม พริก แล้วก็เอาต่างๆเนี่ยเครื่องปรุงเนี่ยมารวมกันตำ
มาโขลกตำ
มาโขลกตำเป็นแบบนี้นะคะ
อาค่ะ
แล้วก็จะมีหอมใหญ่ มะเขือเปรี้ยว มะเขือเทศ
เผ็ด
มันจะอร่อยตรงที่เราผัดเครื่องใช้เวลาหน่อย ต้องให้มันหอม
ทำถึงเครื่องตั้งแต่ต้นเราก็จะช่วยให้รสชาติเนี่ยดีขึ้นใช่ไหมคะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวหนูช่วยเปิด
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
หม้อให้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเปิดไฟกลางๆไว้ให้ก่อนเลย
เอากลางๆ
ใส่อะไรก่อนนะคะ
ใส่น้ำมันค่ะ
อาน้ำมันอัน
น้ำมันพืชทั่วไปก็ได้ บางครั้งก็จะใช้น้ำมันเนยผสมหน่อยก็ได้ค่ะ
อืม
น้ำมันเนยช่วยให้หอม
อาหอมรสชาติของอาหารก็จะหอมขึ้น
ใช่ใช่ เดี๋ยวน้ำมันร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ใส่เครื่องค่ะ ที่เมื่อกี้ตำเอาไว้นะคะ
ตำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
บิสมิลลาห์ เนี่ยค่ะ
เบาให้นิด
เบาหน่อย ใส่ไก่
ค่ะ
ค่ะ นั่นแหละ
อันนี้ส่วนที่เลือกใช้จะเป็นของสะโพกตัดที่เราหั่นมา
ได้จะใช้เป็นขาไก่ก็ได้ที่มีติดกระดูกบางคนชอบทานกระดูกใช่
ใครชอบก็พักใช้กระดูกอะไร คือเลือกตามที่เราชอบได้เลยเอามาปรับใช้เข้าไปในเนื้อ
ใช่ใช่ รอสักพักหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ต้องให้ไก่สุกก่อนแล้วเราก็ใส่
เครื่องแกงต่างๆเชย
อบเชยเอาบางๆนิดเดียวลูกโอเคอันเดียวพอลูก
ค่ะก็ลงไปผัดต่อนะคะ
ผัดต่อค่ะมันจะหอม
แล้วก็ผัดไปจนสุกนะคะ
ผัดจนสุก ใส่กะทิ
กะปริมาณเอานะคะ
ได้กะเอาค่ะเนี่ยน่ากินเลย
แค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วนะคะ
<laughs>
นี่เราก็เพิ่มไฟนิดนึงได้
เพิ่มหน่อยค่ะเพิ่ม ใส่มะเขือเทศนะคะ หอมใหญ่นะคะ
หรือว่าจะเปลี่ยนใช้เป็นหอมแดงหอมแขกอะไรก็ได้เหมือนกัน
ได้
แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอไก่เข้าเนื้อ
ค่ะ และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นใส่นมเปรี้ยวเข้าไปหน่อย
อันนี้จะช่วยเรื่องอะไรอะคะ
นมเปรี้ยวช่วยให้แบบมันงวดขึ้นอ่ะ
รสชาติด้วย
มันจะอร่อย รสชาติ
นี่จะเป็นเกลือนะคะ
ค่ะ กะพอประมาณ
แล้วก็น้ำตาลทราย
ค่ะ
ที่เหลือก็รอให้
ค่ะรอ
งวด
ให้งวดก่อน
หนูช่วยเบาแก๊ส
คนไปเรื่อยๆไม่ให้ก้นไหม้
ค่ะ
ให้มันเข้าไปในเนี้ยเข้าไปในน้ำแกงใช่ใช้เวลานิดนึงทำให้อร่อยต้องใจเย็นๆ
ให้ไก่สุก <laughs>
<laughs> แล้วเดี๋ยวก็ชิม
ใช่ไหมคะ
หนูจะชิมด้วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ให้คุณดาราลองชิมดูอยากจะได้ชิมแบบตอนสุดท้ายว่ารสชาติที่ชอบเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเราใส่มันฝรั่งไปอีกก็จะมันหวานมันฝรั่งหรือใส่มันเทศก็ได้นะ
กลิ่นหอมมากเลยนะคะตอนนี้ควันแบบ กำลังแบบร้อนๆเดือดเลยเราก็ตกแต่งจานอีกทีหนึ่งด้วยผักชีนะคะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูอะไรนะคะ
เมนูแกงกะหรี่ไก่
เป็นสูตรเฉพาะนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ยังนึกเมนูไม่ออกนะคะก็สามารถลองทำตามเพื่อเป็นอาหารละศีลอดนะคะหรือว่าอาหารซูโฮก็ได้ง่ายๆไม่ยากแล้วก็วัตถุดิบไม่เยอะการที่จะทำให้แกงกะหรี่นะคะดูน่ากินแล้วก็อร่อยแบบนี้นะคะคุณดารามีเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆอยากแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบไหมคะ
ขอเทคนิคที่บอกตั้งแต่แรกคือขอให้ผัดเครื่องให้นานหน่อยว่าถ้ารีบๆทำแล้วมันจะไม่อร่อยผัดเครื่องให้หอมค่อยๆให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็ถึงจะใส่กะทิแล้วก็ใส่ไก่
ค่ะ ค่ะ เราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงในการผัดไม่เร่งรีบ
ถูกถูก
นะคะก็อยากให้ลองนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้นะคะไปทำตามที่บ้านดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณดารามากๆเลยค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยนะคะแล้วก็ทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะและทางรายการนะคะมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนมอบให้กับผู้ร่วมรายการด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะทางรายการขอร่วมทำบุญในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะมอบผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนให้กับมัสยิดหรือองค์กรที่คุณดาราตั้งใจจะมอบให้ค่ะเป็นที่ไหนคะ
ค่ะ ที่มัสยิดยามีอุลคอยริยะบ้านครัวค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวทางรายการนะคะก็จะนำไปมอบให้ตามความตั้งใจของคุณดาราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้วดิฉันและคุณดาราขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ